ตอนนี้นะครับ
เอาดีๆนะ
เห็นนะครับปลา ได้ปลาสองตัวครับ
ปลาดุกนะ โอ้ใหญ่มากเลย
นี่นะครับโอ้โหเก่งไหม
ว้าว
โอ้โหจับปลาด้วยมือเปล่านะครับ
เก่งเก่งเก่งสุดยอดเลย
เก่งนิดเดียวสอนเจอ่ะ นั่นเก่งสอนเจโจที่เชเกาหลีนะ
ได้ ปลาดุกเยอะมากเลย
จับปลาที่ประเทศเกาหลีนะครับ
จะช่วยตู่ก็
โอ้ จิตตาจื้อ จื้ออยู่ โอ้โหที่ไหนเนี่ยฮะ สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาจับปลานะครับจับปลาด้วยมือเปล่านะครับ ไม่มีอะไรนะครับมีแต่หม้อนะครับเอาหม้อมาใส่ปลานะครับ ได้ตัวหนึ่งเลยนะครับเห็นไหม เพิ่งมาถึงนะครับ เพิ่งมาถึงเดี๋ยวได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวมีตัวหนึ่งอยู่นี่ครับเดี๋ยว มีตัวหนึ่งอยู่นี่นะครับนี่เห็นปลาไหมเห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยว ค่อยๆนะ ค่อยๆ เดี๋ยวเห็นปลาไหม น้ำใสมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนผม จะไล่ปลาให้ไปที่ ให้มันไม่มีทางหนีนะครับ ค่อยๆนะครับน้ำใสมากครับปลาก็เยอะมากนะ เดี๋ยวมันไปไหนแล้วหาดีๆนะ น้ำใสมากนะครับทุกคนนี่เห็นปลาอยู่นี่ไหมค่อยๆเดี๋ยวผมจะถ่ายปลาใกล้ๆให้ดูนะครับเห็นไหม เดี๋ยวผมจะจับนะครับ ปลาบูนะครับเดี๋ยวผมจะจับนะครับ ได้แล้วนะครับ จับปลาด้วยมือเปล่านะครับไม่มีอะไรเลยนะครับนี่ มีก็แค่หม้อแล้วก็ใช้มือจับนะครับ น้ำใสมากเลยครับจับปลาที่ประเทศเกาหลีนะครับ สนุกมากเลยนะครับมาจับปลาแบบนี้มัน หาความสุขให้ เรารู้สึกว่าสนุกมากเลยนะครับแล้วก็อากาศร้อนๆแบบนี้จับปลาสวัสดีครับ เห็นไหมครับตอนนี้ผมเห็นปลาบู่ตัวหนึ่งนะครับใหญ่มากเลยครับเห็นไหมครับ อันนี้นะครับไม่ใช่หินนะครับเป็นปลานะครับ ได้นะครับ จับด้วยมือเปล่านะครับ ปลาบู่นะครับ นี่ครับใหญ่มากเลยครับ โอ้โห
ว้าวเวทเดตังเก
น้ำใสมากน้ำใสมากเลยนะครับทุกคนแล้วก็ปลาเยอะมากด้วยปลาตัวเล็กๆนะครับเห็นไหม
ปลาอะไรตรงนี้ล่ะ
อันนี้ปลาบู่ครับโอ้โหเก่งมากเลยเพื่อนผมนะจื้อเก่งมากจื้อนี่ไง
ยี่ห้อเดียวกัน
จับปลาด้วยมือเปล่านะครับพี่น้อง
ตัวใหญ่ๆนี่
เดี๋ยวค่อยๆหาค่อยๆหานะครับ จะได้เห็นปลาตัวใหญ่ๆนะครับ ค่อยๆหานะครับ จื้อถ้าเห็นปลาตัวใหญ่ๆนี่จับดีๆนะให้ได้จับให้ได้เลยนะ ผมจะจับปลาสองตัวนี้นะครับ ได้แล้วครับ ได้ตัวหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวผมฆ่ามันให้ตายก่อนนะ ได้นะครับ ยังอีกตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ในนี้ครับ เห็นไหม ได้แล้วนะครับ สองตัวแล้วนะครับ เราต้องฆ่ามันให้ตายนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีอะไรใส่นะครับ โอ้ ยังอีกตัวหนึ่งครับ โอ้โห เยอะมากครับ โอ้โห ยังมีเยอะมากครับในนี้นะ ไม่เยอะครับ แต่ว่ามีสองสามตัวอยู่ เอาไปพอดีนะ อร่อยอร่อยครับ นี่ครับ ได้สามตัวนะครับ ยังมีอีกนะ ไม่มีแล้วครับ ตอนนี้เพื่อนผมจับปลานะครับ ฮะ ได้ไหม
ได้
โอ้ ก็ ua muaj ceem koj twb tsis mas mas xuas. โอ้โห น้ำใสมากเลยครับ ปลาเยอะมากพี่น้อง
ตั้งแต่ช่วงผมเจอ ชื่อ
โอ้ ลูกปลาเยอะมากเลยครับพี่น้อง Cas koj kav kuv pom pom, ho kuv kav kuv tsis pom li a.
ปลาดุ
ปลาดุมา
ตรงนี้ก็
นี่ครับพี่น้อง ฮะ ปลาเยอะมากเลยครับพี่น้อง เสียดายไม่มีอะไรยิงนะครับ ไม่มีปืนยิงปลานะครับ น้ำใสมากเลยครับ โอ้โห เฮ้ย นี่ตัวหนึ่งอยู่ในนี่จื้อ จับได้ไหม เดี๋ยวเอาตีนเหยียบครับ
โอ้โห ใหญ่ขนาดนั้น
เยอะมาก นี่ ปลาตัวใหญ่มากครับ อยู่ใต้น้ำครับ เห็นไหม เห็นไหม ปลา โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่มากพี่น้อง นี่ไง ใต้น้ำครับ นี่ไง โอ้โห อันนี้น้ำลึกน่าจะจับยากหน่อยนะครับ เออ จื้อ จับเลย ได้ไหม
ได้แล้ว เกือบกินปลา
นี่ เห็นไหม ไม่ โชว์หน่อย โชว์หน่อย
โอ้โห
หนีละ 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 ไม่เป็นไร
ตัวนี้เป็นตัวโชว์ โชว์ให้พี่น้องเชื่อว่าจับได้ปลาจริงๆ
โอ้โห ปลาเยอะมากเลยครับ พี่น้อง เห็นไหมครับ นี่ปลาตัวใหญ่ๆ ครับ จื้อ จับได้ไหม โอ้โห ไม่มีอะไรจับนะเนี่ย จับมือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมเนี่ย จับด้วยมือ จับมือเปล่านะ เห็นไหม ปลาเขา ปลาเยอะมากเลยครับ โอ้โห โอ้โห ปลาเยอะมาก แล้วก็น้ำเยอะมาก แต่ชุมจังจะเดินหล่อจุ๊ยอ จังจะเดินหล่อไอ้ก่อนซะเขีย ตอนนี้เห็นปลาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ปลานะครับ จับได้ที่ จับด้วยมือเปล่านะครับ
ลองดู
ค่อยๆ นะครับ โอ้โห โอ้โห เร็วๆ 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 โอ้โห ไม่ได้ครับ โอ้โห
มันเร็วมากเลย ไม่ชอบคันเลย
ตอนนี้กำลังหาปลาอยู่นะครับ
โอเคเยอะ ที่นี่ปลามันเยอะ
ตอนนี้ผมเห็นปลาแล้วนะครับ เห็นปลาอยู่นี่ไหมครับเข้ามาใกล้ๆครับเข้ามาใกล้ๆครับเห็นปลาไหมครับเดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับ
จักได้ไหม
ได้
เอาแน่นๆนะ เออ ว้าวหมัน
เห็นแล้วครับ ได้ปลาเยอะมากเลยนะครับเห็นปลาบูตัวนี้นะครับ มาใกล้ๆหน่อยครับ เห็นไหมครับนี่นะครับ
อ๋อ
อันนี้ครับตัวอะไรนี่นะครับปลาบูนะครับ
ตัวลายๆใสๆนี่นะครับ
นี่ไง
ได้แล้วเก่งมากเลย ได้อีกได้อีก
นี่มาใกล้ๆครับได้ปลาเยอะมากนะครับตอนนี้นี่ โอ้โห จับปลาด้วยมือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นปลานะครับ โอเคไปที่อื่นครับ โอเคสวัสดีครับ ตอนนี้ผมเห็นปลาแล้วนะครับเห็น
โอ้ ปลาอะไรตัวใหญ่ๆ
ปลาลบครับ ปลาลบที่ประเทศเกาหลีนะครับ เดี๋ยวจื้อถ่ายให้ผมเดี๋ยวผม จับสองมือจับดีๆนะครับ ไม่ให้หลุดนะครับ ผมไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับถ้าใส่ถุงมือนี่จับง่ายกว่านี้นะครับ เห็นไหมครับ ปลาตัวนี้จับยากมากเลยนะครับ นี่ครับได้เลยนะครับ โอ้โหมีแรงเยอะมากไปอยู่ไหนแล้วเนาะ โอ้โห
ไป
ไม่เป็นไรครับ
เข้าจับตัวใหม่กัน ตัวนี้ไง
อันนี้ตัวเล็กเกินไปหรือเปล่า
จักได้อยู่
โอ้โหตัวเล็กเกินไปไม่เป็นไร เอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่
ผมจักให้ดูนะ
โอ้โห
ตัวขอ
ชิสะชิสะ กูมากราฟของก่อนดิตอนนี้ผมกำลังหาปลาอยู่นะครับ หาว่ามีปลาไหมครับ เห็นตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจับไว้โชว์นะครับผมไม่ได้เอา มันหนีแล้วมันหนีแล้ว ตัวเล็กเกินไปจับยากนิดหน่อย ถ้าตัวใหญ่นี่โอ้โหจับง่ายมากเลยครับ เห็นไหมครับปลาเก๋านะครับลูกปลาเก๋านะครับ จับง่ายมากเลยครับนี่ไง ลูกปลาเก๋า ตอนนี้นะครับเห็นปลานะครับ ปลาอยู่ในนี้นะครับ โอ้โห ไม่ได้หนีแล้วหนีแล้วมานี่แล้วมานี่แล้ว มานี่แล้ว โอ้โห เดี๋ยวท่านเราวะ
แล้วก็เนาะ
ไม่ใช่ตัวนี้ตัวเล็กแล้วตัวเมื่อกี้ใหญ่มาก ตัวนี้ตัวเล็กมากนะครับตัวเมื่อกี้ใหญ่นะครับ
อืม อืมใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวมันต้องมาอยู่ในนี้นะ ต้องหาค่อยๆหาใหม่ นี่มีตัวหนึ่งอยู่นี่ครับ ตัวนี้ไม่ใหญ่นะครับ ตัวนี้ไม่ใหญ่นะครับ ชื่อกูสีตัวตาชื่อ สีตัวเดี๋ยวเราจะให้ สีกันเลย คือไทยปอ ตอนนี้เห็นปลานะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ปลาอยู่นี่ครับ
ได้แล้ว ได้แล้ว
ได้แล้วนะครับ เห็นไหม โอ้โห เก่งมากเลยครับ
น่าอร่อยมากเลย เก่งด้วย
เดี๋ยวตัวหนึ่งอยู่นี่ครับ โอ้โห ตัวนี้เล็กเกินไป จับไม่ได้ เดี๋ยวผมจะลองจับในนี้ว่ามีปลาไหม โอ้โห ไม่มี ไม่มี ต่อ นี่ผมเห็นปลาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะครับ
จักเลย จักเลย
นี่นะครับ
โอ้โห ใหญ่
ใหญ่มากเลยนะครับ ปลาขาวนะครับ ปลาอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าปลาอันนี้อร่อยมากนะครับ โอ้โห เก่งไหม เก่งไหม
เก่งมาก เก่งมากเลย
เดี๋ยวไว้
โอ๊ย เร็วๆ ตัวใหญ่ๆ
โอ้โห โอ้ ตัวนี้จับยาก ตัวนี้จับยาก ตัวเนี้ย ตัวนี้ไม่ไว้ใจหรอกว่า ตัวนี้ไม่มีเปอร์เซ็นต์จะได้
นี่ นี่ ตัวนี้
เดี๋ยวค่อยๆ หา ค่อยหา หาตัวใหญ่จับก่อน ตัวนี้จับง่ายมากตัวนี้นะ แต่ว่าไม่เอา มันเล็กเกินไป โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ย ตัวนี้ ตัวปลาโดนี่ ตัวปลาโดนี่
โอ้ เออ สะพานนี้เยอะจะจับตัวใหญ่ๆ นี่ เอาดีๆ เอาดีๆ นะ
โอ้โห ไม่ได้ตัวใหญ่ครับ ตัวเล็กก็ไม่ได้ครับ มันไวมากเลยครับ
นี่ นี่ เอาตัวนี้ก็ได้เยอะ
เดี๋ยว เดี๋ยว มันอยู่ไหนแล้วตอนนี้ โอ้โห
ลองดูนะ ผมจะจักให้ดู สะพานนี้จักง่ายมากเลย อุ้ย
โอ้โห ปลาดุก ปลาดุกอยู่นี่ ปลาดุกอยู่นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห โอ้โห
เอาดีๆ
โอ้โห โอ้โห
เออ ติดก็ตึกเก๋เลย
โอ้โห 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 แล้วตัวน้องอ่ะ เออ ที่มันไม่หอย
ตัว ก็กันยากเนาะ
โอ้โห คนเลยนะ ยิงโกเนาะชื่อ โอ้โห ยิงโกเนาะชื่อ
เออ นั่นเนาะใช่ จุดๆ กันเนาะ กันเนาะ เออ
จุดๆ โอ้โห โอ้โห
ดูนะครับ เยอะจับปลาดุกตัวใหญ่เมื่อกี้ ปกติเจ๊ก่อนนะ เนาะ แล้วก็ เอาชัดเตะ
โอ้โห เยอะมาก โอ้โห โอ้โห
ปลาดุกนะ
เอาชุมมกก็เจ้าตี
ชิปะ
อีตู ตอนนี้นะครับ
เอาดีๆ นะ
เห็นนะครับ ปลา ได้ปลาสองตัวครับ
โอ้ ใหญ่มากเลย
นี่นะครับ โอ้โห เก่งไหม
ว้าว
โอ้โหจับปลาด้วยมือเปล่านะครับ
เก่ง สุดยอดเลย
เก่งนิดเดียว สอนเจอ่ะ นั่นเก่งสอนเจ โตที่เชอเกาหลีนะ
ปลาดุกเยอะมาก
จับปลาที่ประเทศเกาหลีนะครับ
จะช่วยตู่ก็
โอ้ กีตาร์จื้อ จื้ออยู่ โอ้โห ที่มันเล่นฮา จื้อ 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 ดูว่าจะมีไหม ไม่มีนะครับ โอ้โห โอเค โอเค นี่เอาก็สิกลับแล้วนะครับ ตอนนี้ถึงเวลากลับนะครับ ถึงเวลากลับไปห้องแล้วนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ปลาที่ผมจับวันนี้นะครับ จับปลาด้วยมือเปล่านะครับ โอ้ ปลานี้น่าอร่อยมากครับ แต่ผมไม่รู้ว่าปลาอะไรนะ
ปลาดุกเลย
ตัวนี้จับยากมากเลยนะครับ ตัวนี้นะ ตัวเมื่อกี้ใหญ่กว่าตัวนี้จื้อ ตัวเมื่อกี้ใหญ่กว่าตัวนี้ แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว มันมีหลายตัวไงครับ จับปลาด้วยมือเปล่านะครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับ นี่มากับเพื่อนนะครับ โอ้โห สนุกมากเลยครับวันนี้ ขอเวลากลับก่อนนะครับ ขอตัวกลับก่อนนะครับ ได้แล้วครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่พักแล้วนะครับ พี่น้อง จับได้ปลาประมาณ 1 กิโลนะครับ นี่ สนุกมากเลยครับ จับปลามาวันนี้ คืนนี้ไปได้ 1 ชั่วโมงครับ สนุกมากเลยครับ จับด้วยมือเปล่านะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ